เอาสองตัว จะไปเผากิน สวัสดีอีกรอบเลยจ้า จะมาซื้อปลาไปเผากินบ้านตุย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 บอกเอาตัวใหญ่ไปได้ไอ้เอาตัวธรรมดาสองตัวก็สวัสดีอีกรอบนะจ้าพี่น้องโอ้สวัสดีตอนสายสายจ้า แล้วกำลังจะไปบ้านตุยตุยกัน เอาปลาไปเผากิน อันนี้จะเป็นเงินที่เหลือพี่ พี่อามี่เมื่อก่อนนะจ้า ก็เลย ซื้อปลาไปเผาสู่กันกินนะทีมงานจ้าเพราะว่าไปหาเห็ดก็บ่ได้นางวะจักบาทไอ้ร้อยแปดสิบบาทเอาสักไข่ทำไปบ้านตุ้ยตุยต่อพี่น้องเอ้ยร้อยแปดสิบบาท
เอาคนชะลมมา
จ้า
แล้ว จ้าพี่ตัวละสองเหรอ
สองตัว
สวัสดีจ้าพี่ดอกจ้าสุ่มแซวแมวเป้าอีกแล้วจ้าวันนี้
สองตัวแล้วก็ทำน้ำจิ้มหรือว่าจะตำมะละกอ
ทั้งสอง
ข้าวปุ้นนี่ก็ซื้อมาวันก่อนมันเอาเอามาลวกเอาเนาะ
อืมมันใส่ตู้บอ
ต้มน้ำเลือกมะเขือเคียก็มีอยู่มะพริกก็ได้แล้ว อันนี้กล่องข้าวน้อยข้าผัวจ้ะผัวข้าได้จักร้อย
สองร้อย
สองร้อยผู้
สบายดีพี่น้อง
สองเถาเพิ่นเอาไปคุดจิโร่
โอ้คนละกะของ
คนละของผู้
อืมที่การห้องกัน
อืมกะของงามใด
อืมน้อยตะกับ
ปวดเจียว
หึกะของงามเนาะ
ยังทางลมปาดเอาไปเฮ็ดเสื้อมันบ่นี่นะ
กะของเพิ่น
อืม
อืมนี่ดีเด้อนี่ไม้นี่เขาเฮ็ดนี่
เห็นอีโทนอยู่ในหันเด้อเอิ้นมันขึ้นมา
หน่วยเท่าใดล่ะนี่
ใช่เธอ
ในเฮือนอัน
ฮะ
เออ
หน่อยละร้อยก็ไปเอาปล่อยมาให้น้อยๆบ่
อืมแพงกว่าของชุมข่อย
แม่นบ่
เอ้ยเอ้ยซ้ำกัน
วันนี้เราจะมาเผาปลากินเลยจ้า อันนี้คือ
แกเธอแก
เงินที่เหลือของพี่อามี่เลยจ้าพี่น้องเอ้ย
เออคัดชื่ออันนี้แน่
เนาะเราก็จะมาเผากิน
ก็ที่นอนจ้ะ
แล้วกันนะจ๊ะจากนั้นก็ขอบคุณพี่อามี่เด้อจ้า
ปลาสองโตจ้ะ ขอบคุณเด้อครับ
สองตัว
พี่อาราม
น้ำจิ้มแบบ
ไม่
เด็ดๆใช่แหละ
ฝนจะมาแล้วจ้ะนู่นฝนจะมาแล้วพี่น้อง
เมื่อนี้อากาศแบบเอ้า
อันรีบเบิ่งแน่พี่น้อง
มันบ่มี
อืม
บ่มีแดดแต่ว่า
แม่เสี่ยวฝนสิห้ำเขาเจ้าสุกล่ะ
เบิ่งมื้อนี้ประเทศกันเหลืองเฮ้ย
เพิ่น
เป็นไรมันบ่เฮือง
มันบ่เฮืองบ่เฮี้ยงหยังเลย
เศร้าควัดเกลียดเออ
แม่นบ่เฮ้ยว่านี่บ่
มื้อแลงค่อยจะตำมั่วมื้อเอ้อจะจะตำรวมมื้อแลงจะลองครกใหม่
กระบอกอยู่ด้วยว่าเอาป่าเอาป่า
ไปเด้ออีน้อยถ้าอยากกินน่ะ
น้องตกมากบ่เฮ้ย
ฉันจะไปซื้อที่ตลาดนะ เอาแบบปานี่ซื้ออันแหละเพราะกินอยู่ได้หลายอยู่ร้อย
โอ้ยมันแตกแล้ว
ร้อยหนึ่งนะเขาให้แบบรวมนะหลายอย่าง
โอ้ยมันแตกแล้ว มันไปถือไปแล้ว
หวัดดีอยากไปได้คลิปสักคลิปเลยนะพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งข่อยอยู่บ
ใช่เห็นพี่น้อง่เอ้ยเห็ดฮอนกระเบิดแล้วบอกเลยจ้า
แห้งกระแตก
<laughs> ว่ายามาแตกซะได้ก็แตกบ่ ไม่พอได้อยู่เฮ้ย
โอ้ย เอาใส่มันทั้งบีมันนี่ซะ
คือว่ามากระทินอยู่ด้านเทิงกันยังอยู่แล้วเนาะ
เฮ้ยมันกระเทินเลยสิบ่ได้ผ้าออกเลยบ่นี่
บัดพี่นะมันสิมันได้เอื้อยเฮาว่าคันผ้า หรือว่าเอาออกแล้วมันบ่มันบ่
ผ้ารถนะ อืม
โอ้ยปิ้งยาก
ฮะ
ปิ้งยากเลย
ถ้าผ้านะบ่
ปิ้งทั้งเก็บมันโลดอยู่ทางบ้าน
บ่ผ้าเอาอีน่ะมันออกหั้นนะเอาขี้เอาบี้เอาหยังมันออกนะ
ออกยัง ขี่ไม่ได้มันเสร็จเอาออกเนี้ย
วันนี้ฝนจะทื่นลงมาอีกแล้วพี่น้อง
อย่าง อ๋อกระป๋องกาตัวใหญ่หนึ่ง
นี่ใส่
นี่ลวกลวกนี่กระไผ่นี่
แม่นบ่ เมสเมเซียวมาเอากระป้อมการดู
ผมกล้าผมกล้า
เออกระป้อมกานะ
เอาเนี้ย
อุ้ย อุ้ย
แข็ง
อุ้ย
เออ
เราต้องหาหยัง
หอม
ประกอบหยัง
โอ้ฉันรู้จักแล้ว
ผมกะ
ว้าวตัวน้อยๆนะ
ตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน
ฉันรู้จักการเอาบีมันออก
ถ้าให้ตัวน้อยๆได้ก่อนนะ
เต้นถึงโก๊ะอันนี้เนาะ
ตัวไม่จ้ะ
มันกินของไผ่ลวกลวก
ตั้งได้แม่บินมาตามตาเจ็บได้น้ำแม่แค่นี้แค่หรือเช่าไปนะ
เออรู้จักแล้วบาดนี้
ปวดต้อม
สองตัวอ้วนๆเลย
จุกจุก
โอ้ยเนาะเมื่อยน้ำท่านนี่เด้
จุกจุก เฮ็ดแล้วก็คือเก่าแหละเตาเบิ่งในพี่น้องบ่ได้เฮืองบ่ได้เฮียงหยังเตานะ
ได้ ปีปีสอง
มันเก่งที่ซ้ำ
นี่ยัง
บ้าง
อะไรบายาย
มีอะไรบ้าง
บายายไม่ได้
มีอะไรบ้างอยู่ในรถพ่วงนั่น
มะนาวก็มีจะบดเหล็กบ่
จะกินอะไรนะ
เดี๋ยวหันมาตีตัวบาทนึง
โอ้ย โอ้ยเปียกจังเลย
โอ้
ตาย
อืมแพงบักงามๆสีดำเจ้าหันได
ที่ทันใด แม่เจ้าคือบอกมาถิ่มไว้อยู่พี่ใจทุกคนเรียกนมอน
<laughs>
ทันทีทันใดคือมาตายไว้แต่ว่าแท้
คนกับสิตายคือกัน
เอา ทุกคน
ว่า
ในข้างในนี่นะ
จะได้กินบ่จ้ะ
ผักยาผักขะแยง
บ่ฮู้ว่าสิ
เจ้าโห
เพื่อผักยานาง
กินหยังพี่น้องเอ้ย
พระเจ้าตายพระบุคคลสิได้
แต่เจ้าตายเจ็บ
ไม่รู้
กินบ่
เป็นตาตายแล้วเกิดก็ไม่ได้ใช่ค่ะ
จะกินอะไรไม่ได้เอาอะไร
ตะไคร้
มาถ่าเด้อ เป็นชุดก็สาว
เปลี่ยนสุด
ฮะ เข้าใจแล้ว
การเปลี่ยนสุด
มันก็ได้ว่าว่าว่าจะพ่อจะตายคอยว่าแต่จะตายรีเกิดบริษัทเวลาเกิดห้องติดรถ
แล้วสร้างเขาน่ะบ่ได้ได้บ่เสือ
ฮะจิรอนะ
อืม
บอบอเขาเงียบเลย
อ๋อ
อยู่ตลาดมื้อเช้าก็เห็นหลายอยู่เด้อเขาขาย
เรื่องนะ
บอลเก็บเอาเมื่อวานนี่
อ่ะ
เขาบ่เห็นนำ
ก็นั่นแหละเราไม่ได้หน่อยก็ดู
มาตอนเขาซื้อกับบ่เห็นก็คือเก่าอีกแล้วเนาะ
เนาะเขาก็บอกเขามาเบิ่งตอนเขาซื้อ
ไปเอามาคุณไปจัดการขนาดมาแลกมาแลกซะ มาในทางผมจะโค้งเพราะเรามาแลกให้เวียดดิ
มาไผ
มาแรกบอ
มาในบ้านโน้นนะใจสีขาวโน้นนั่นเที่ยงในของหมูนั่น ไปแล้วมันจะกัด มาแลก
อาลูกอี
พ่อจะบอกเกิดนั่น
อ๋อ
มันบอกพ่อแล้วครับกินเอา
อยากให้ซื้อก็โอนตังมาจะได้ซื้อถ่ายคลิปให้ดู
จะโอนทำไม
<laughs> โอนสิ อืม
จะโอนทำไม ก็โอนไปให้สิ
<laughs>
ไปให้จี้สีดู
โอนตังมาเลยจ้า โอนมาเยอะๆเลย ไม่มีตังซื้อพริกเป็นนัวนี่
ใช่เหรอบ้า ว่า
<laughs> นะจ๊ะ
มันมาละมาว่าเนี่ยก็ไปกิน
อย่าดีแต่พูดจ้ะ
ไม่ต้องอะไรวะ อาปลาก็ไปซื้อข้าวซื้อน้ำให้เจสีกินนู่นไง เบิ่ง
<laughs> เฮาไปไสมาไสเฮาก็ถืออยู่ ติบข้าวติบน้ำก็ได้ เฮาก็ถือไปแต่เรือนแต่ซานอยู่เพียงแต่ว่ามุมหนึ่งเฮาก็บ่ได้ถ่ายหรือว่าบ่เห็นบ่
แต่หากคือบ่เห็น มีเอฟซีว่า อันสูงเพราะว่าฉันไปรายงานเมื่อวาน
ว่า
มันเด้งออกแล้วมั้ง โจโอจีโอนั่นแหละ
มองไม่เห็นเหรอจ๊ะ มองไม่เห็นเราถือกระติบข้าวน้อยเหรอ ขนาดข้าวปลาเฮายังถือติบข้าวนั่น
ของหิว
แม่น บ่แม่นหยังดอกเฮาหิว
สิพาเอาเมื่อบ่ จะกินก้อนตะบะ
ว่าสิเมื่อตัวคลิปแล้วก็เมื่อ
เอาเข้าไปนะ
เอ้า
อาบน้ำอาบใน นี่มันก็จะได้
มาแต่ตีห้าบ่
แปดโมงเก้าโมง เจ็ดเจ็ดโมงป่าย
แล้วจะมาใหม่ไหม
จักไม่ได้มาเป็นเป็นเงินเพิ่มอยู่เลย
อืม เพิ่นสิเมือ เอ่อ เพิ่นสิเมือใส่ขี้จิโปม จิโปมเพิ่นได้หลาย อืม
ใส่ปุ๋ยมา
สองโตปุก สองโตปุกปุก สองโตจุกจุก ดู อือฮึ มาเด้อพี่น้องมากินปลาเผานำกันพี่น้องเอ้ย ปลาเผาตัวใหญ่ๆจุกๆจ้ะ เห็นบ่ อืม
ปลาน่ะกระตุ้ยเด้น้องเผือก
แต่มันบ่ได้ดังใจเด้ท่านเจ้า
ปลาซื้อมาเมื่อกระตุ้ยตุ้ยเผือก
มันเป็นนำถ่านหรือว่ามันเป็นนำเตาค้อนเป็นนำถ่าน
เด้ท่านหมอดูเต่าจะก็จู
ถ่านมันมันถ่านไม้อิหยัง
เอาท่านมาเมื่อที่เฮ้ยในกระสอบแต่นั้นนะ
หนาวเนาะไม่ได้นั่นแล้วมันก็เป็นขี้เถ้าโบ
อืมมัน
เข้าไปเลย
มันแบบว่ามันสิว่าจั่งใดวะ
ไหนจะเทศมืออยู่
ไม่บ่กล้า
อืมไม้บ่กล้าอันนั้น
ปั้นมืออยู่แบบมันปั้นมือมันออก
มันเป็นนำถ่านบ่ได้เป็นนำเตาเจ้าแม่เสี่ยว เบิ่งก็รู้ว่ามันเป็นนำถ่าน
เพราะว่าเขาเหี่ยวหวดบ่ทาน เป็นเพราะอะไร
ท่านนะครับ
เบิ่งแหน่พี่น้องกฐิน
ต้มหลุดไปแล้วขึ้นไหมครับมาว่าอยู่โกงหมอ
กฐิน
มีแต่งามๆ
กฐินอันนี้เขาปลูกเขาปลูกให้งัวแม่นบ่
โอ้ โห ขมนะ
แต่ว่าคนก็กินได้ โทรหาสาวทูนให้นางบ่ขึ้นมากินปลาเผาบ่
อ้าว
จังเด้จะเคยอ่านมาจะเคยโทร
นางอาจไปไสล่ะ
ขึ้นไปเอาแก้ว
ขนาดจอก
บ่นึกว่ามึง
อ้าวบ่
อ๋อ
คิดว่าบวช
โอ้ยปิ้นกับไปดอนแต่เช้าเลยไม่ได้พูด
ไงกันยังว่าจนบ่จักว่าบ่เนี่ย
ชวนอยู่เด้อพี่น้องสองเฒ่าอย่าถามหาเด้อว่าทำไมไม่มากินด้วยกัน เพิ่นเมือเพิ่นสิเข้ารั้วเข้าสวนเพิ่นเพิ่นสิเข้ารัฐเข้าการเพิ่น
น่ากินอยู่นะ
ตีนที่เพิ่มกว่านี้เลย
บ่แล้วนี่นี่ กินข้าวเขาไม่ได้ออก
เริ่มแล้วข้างนี้ได้แล้วแล้วอีกข้างหนึ่ง
ทอดอะไรได้มือนี้แล้วทอด
อืม โบนี่มีแดดมีลูก
มันบ่แดดแต่มันเอา มันเอาเห็ดบ่
เอาเลยฉันได้
อีแล้วบอกอย่าไปยั่วเข้าไปหา
อื้อ
ฉันเลือกได้
ลาน้อยเด้เอ้ยชื่อจั่งใดนะที่
ลาซอยลาซอย
ลาซอยหั้นเด้เอาลงเห็นได้อยู่ตลอดก่อนหมู่ยามใดยามนั้นสองเฒ่าเพิ่นก็ปวดนำหั้นแหละลาซอยหั้นคือบ่ไปนำลาซอยปะเฮ้ยชวนเลามื้อหน้า นัดเลาดู เลาคือเห็นเห็ดดีแท้
มันกระหะเลาะหาจนตาสวดพูนแหล้วมันจะเห็นมันก็ได้
อือเห็นแล้วเอาลงอ้อยหมู่
แล้วก็ฮู้จักมองมองมันออกเนาะ
เลาคือสิไปทุกที่เนาะ
ไปจอบ เขาก็จะไปจอบของเขาเคยเก็บไปเลย
อืมเขาก็จะไปแต่แต่ห้างหน้ามันนั่นแหละมันไม่ได้ไปใส่ไก่
ของแต่ละปีก็มีเขาเก็บ
เห็ดหั้นก็ไปออกแต่นาลาซอยหั้นบ่
ทุกปีเนาะ อือฮ้อนเด้อ
ได้มีแค่ปลามาเด้อพี่น้องหมักพริกเราก็ซื้อมานี่จ้าทั้งหมักพริกทั้งหมักเล่น
ไป ไป
เนาะจ้าเนาะ ข้าวปุ้นนำนี่
โอ้ยโทรศัพท์ผมจังคือห่อน
นัวมีล่ะบ่
โทรศัพท์เขาห่อนไปแค่ ข้าวจะหุ้ยเพิ่มไม่ได้ห่อนไปนี่พวก
ได้ละฉกฉก
เออ
มะนาวอะเราได้อยู่บ่เฮ้ย
เปะลงพื้นนั่น
เออมันเอาได้นะครบเลย
<laughs> เปะลงพื้นน่ะบ่ได้กินนั่นน่ะ
เราทานครับ
ลูกอีห่ามึงเอ้ย
ว่าแล้วเจ้า
อืมจ้ะ บักนาวสดๆเออนะ
ในงานตกมันแป้งใช้แล้วก็ซี่แล้วก็ลายตัวนั้นก็ยัง้ลายอยู่
จากต้นนี โอ้โอ้โอ้สี่หน่วยทำซีฟู้ดพี่น้อง จะทำซีฟู้ด
ฮ้อนเด้บ้านเมืองเอ้ย
โอ้ที่สอง
ฮ้อนแห้งอะลี
ฮอด
มันซะมาฮ้อนแท้ฮ้อนว่าแท้ๆฝนบ่ตกแต่ว่ามันเอา
พออยู่เลย
เบิ่งด้วยป่ะ
ไอ้ไม่แรงเลย
น่ากินบ่ น่ากินบ่
ผ่านก่อน
คือจั่งอ้ายแขกมาเบิ่นมาเธอลงคลิป
อืมมา
เราเราเรามาหยัง
มาทับหนีน้ำเพื่อนสาว
เอา
เอ้า
จ้ะ
ติ
เจ้าหาเสี่ยว
อืม
ไปเกี่ยว
ไผเสี่ยวเพิ่นตำซีฟู้ดพี่น้อง
น้ำจ้ำจ้ะ
น้ำจิ้ม
น่ะ
เต็มตา
น้ำตากแม่นทางซ้าย
สิได้เงินบ่ซ้ายสิได้หัวขวาสิได้ไหเจ้าสิได้หัวแล้วมื้อนี้
มัน
เจอสิมา เจอสิมาหาพี่น้องมื้อนี้
อย่าเผาปันใจกับมันมันมาจังหวะมันมา
ว่ามา <laughs> หาจังหวะมา
<laughs> จักนางบอกเราบอกว่าเราบอกว่าถิ่มส่งสการแล้วเราสิมาพี่น้องเพราะว่าเพิ่นอยู่เรือนดีอยู่ตอนนี้
น้อยมันกะงานอยู่หันต่ออีแห้งเกอเฮือนเอ้ยม่อมซ้ำ
<laughs> เนาะคือว่าล่ะเห็นหน้าจังว่ามาคือเขาว่านั่นล่ะอะ
จนกับผัดดูดวง
อืมดูดวงอีก
อืมเขาดูดวงกันอยู่แล้ว
อืม
ดูดวงงานเฮือนบีเฮือนนี่นะม่วนเด้อ
อืม
คันได้แต่ว่าคันเสียก็บ่ม่วน
เนาะพี่น้องมื้อหน้ามื้อหน้าตอนที่ข้อยเข้าร้านช็อปเดี๋ยวข้อยสิถ่ายเบิ่งเด้อว่าข้อยซื้อหยังลงมาแหน่พี่น้องเมียข้อยดอก คนที่จอบส่องสิว่านะพี่น้องเนาะอืมให้เพิ่นเห็น
เขาบ่ได้เข้ามาเบิ่งดอกตอนซื้อฮะ
<laughs> คันซั้นคันซั้นเพิ่นก็บ่เห็นเนาะเพิ่นก็สิจอบเว้าอยู่หั้นนะพี่น้องว่าอันนู้นก็ไม่ซื้ออันนี้ก็ไม่ซื้อเนาะ
เอาหวานหรือเอาเค็มเอาส้ม
จมว่า
ลงมา
ส้มหวานบ่
ข้าวก็ไม่ถือเขาก็ถือแต่ว่าเขาบ่เห็นตอนเราซื้อเขาก็บ่เข้ามาเบิ่งเนาะเขามาเบิ่งตอนเรากิน
ตอนเขามีความสุข
ก็ตอน
<laughs> อืม
ตอนเฮ็ดเวียกเขาบ่เบิ่ง
ตอนเฮ็ดเวียกเขาบ่เบิ่งเดะเราสิเฮ็ดตายส่ำเราสิเฮ็ดเอ่อเราสิเฮ็ดแบบว่าตายส่ำใดเขาก็บ่เบิ่ง
ก็เลยบ่มักถ่ายตอนเฮ็ดเวียกให้เบิ่งมันบ่มีคนเข้าเบิ่ง
อืมเห็นบ่ข้อยก็เลยบ่ถ่ายเอออันนี้เว้าเรื่องจริงเวลาเฮ็ดนี่บ่มักถ่ายเด้ออืมมักถ่ายตอนกินบ่แม่นหยังดอกอยากให้คนเข้ามาเบิ่งตอนกินนั่น <laughs> คนที่บ่มักนั่นคนที่มักเว้านั่นอืม อย่าสุมักเว้าคนอื่นหลาย มันบ่ดีเห็นบ่หวยบ่ถูกคันคนที่มักเว้าคนอื่นน่ะซื้อหวยก็บ่ถูก
ไก่อาร์ต
อืม
ฮะ
จะเอาสุนุอ๋อ
บ่มักเว้าคือซุมข้อยนี่เห็นบ่ปลาก็ได้กินนั่น
แสดง
อืม
เนี่ยคอยพอถึงเลขแสดงว่ามากว่าคนอื่นที่แหละ
ข้อยก็ถูกงวดที่แล้วข้อยก็ถูกสิบบาท <laughs> ก็เพราะข้อยบ่มักเว้าคนอื่นนั่นแหละ <laughs> ข้อยถูกนำแม่เสี่ยวอำมาลา
บาทแล้วก็มาอวดหมู่
สิบบาทก็อย่างน้อยเราก็บ่ได้จกเงินเราใช้อันที่จริงก็บ่ได้ใช้จักบาทเงินถูก <laughs> เงินถูกหวยสิบบาทแต่อยากหัว
มันบริจกกระเป๋าตื้อคนแล้ว
เฮ็ดแซ่ บๆเฮ็ดแซ่บๆ
อ่าตรงนี้
อืม
หนังโลง สมหวานบ่
สมหวานจ้า โอ้ยอย่าติดสิลูก
อยู่บนเวทีข้อยก็บ่ได้เข้ารอบนำเขาดอก
บอกไม่ข่าวแน่นอน
<laughs> เออถ้าอยู่บนเวทีก็บ่ได้เข้ารอบดอกแม่นหยังดอกถามจี้ข้อยโพดอย่างน้อยก็เอาอย่างน้อยก็วาง
ขึ้นได้บ่เอ้ย
วางคำถามให้ข้อยจักชั่วโมงสองชั่วโมงให้ข้อยคิด
นะห้ามเขาสองชั่วโมงบ่ ภายในสิบนาทีห้านาทีเท่านั้น
อืม อยากหัวเด้
สามสิบวิ
<laughs>
อีกบ่
กล้องเพิ่นนี่รู้สึกว่ามั่วมั่วเด้
จะบ่เสร็จ
เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าเจ๊สีบอกเจ๊เจี๊ยบหน่อยทำไมกล้องเจ๊เจี๊ยบแล้วมันสั่นมากเลยดูลายตาเพิ่นว่าตอบให้แหน่เอา
กล้องมันสั่นพี่น้องระบบกันสั่นมันบ่มี มันเลยสั่น
กล้อง กล้องหยังนะของเพิ่นน่ะ
อี Oppo Oppo
Oppo เอ่อ
อะไรห้าท็อปห้าโปรห้า
ห้าอิหยังนี่แหละ Pro ห้านี่แหละอือ
ห้าโปรห้าโปร
ห้า Pro
มันบ่มันบ่มีระบบกันสั่น
Oppo ห้า Pro มันบ่มีระบบกันสั่นพี่น้องอือ
ส่วนร้านมีแต่ ไอโฟนกับซัมซุง
นอกเสียจากว่าถ่ายคลิปแล้วคือแบบเราวางอยู่กับที่จั่งซี้มันสิบ่ มันสิบ่ลายตามันสิบ่อิหยังหั้นนะบ่สั่นน่ะนะพี่น้อง
มันนี่นั่งก็จับเริ่มที่ละมือนั่งก็สั่นอยู่แล้ว
อืม บัดนี้ก็สมมุติว่าเราไปย่างภูย่างป่าสิถ่ายมันก็
คันคือเอ้ยบัวเนี่ยยอมรับว่ามือเรานิ่งในขนาดกล้องแล้วสั่นแล้วก็ยังแบบบ่ได้สั่นแห้งเดี๋ยวเราแบบมือเรานิ่ง
มันก็สั่นพี่น้อง อืม คันสั่นก็เนาะพี่น้องบ่ว่ากันจนกว่านางสิได้เครื่องใหม่อีกพี่น้องเอ้ย ของซุมข้อยก็พอปานใดขนาดว่า Samsung มัน
มาซิมเบิ่งดู
มีกันสั่นก็ยังแบบสิยิงแขวคือกันพี่น้องเอ้ยคันสั่นก็ดูอย่าข้ามโฆษณาซุมข้อยเด้อข้อยจะได้มีเงินซื้อโทรศัพท์อืม
มาซิม ชิม มันได้แล้วตัวนี้
แม่นติ
เขาเรียกว่ากี่ไปแล้ว
โอ้ยสี่มือ
ประแดก ตามเนี้ยเข้ามาอย่างนี้
มันสุกแล้วติ
อืม
คือบ่เอากระโตกอีนั่นซะ
ตามปูตามป่าของนาง สองสามพันปี
สามพันปี โอ้ยแสบหมดคอนี่เดียวนี้นะ
เสร็จสิ้นพี่น้อง เสร็จสิ้นแล้วสุกแล้วพี่น้องสุกแล้วเห็น อืม
ตัว
น่ากินบ่สองตัว ลวกข้าวปุ้นต่อบัดนี้
พูดก่อน
นางสิตำบักหุ่งนำพี่น้อง
จ้า
อือ
มาไปคุยด้วย
อืม ก็ได้คุยได้ด้วย มิดมากระทิน อืม
สุดเด็ด อันนี้คืออะไรทำไมหลายถ้วยจังเลย
อืมเอาออกนะ สามพันปี
พันปี
ของกินนางสามพันปีนะ
พันปีก็ได้เสียมากิน
เธอบ่ได้ไปจอบเฮ็ดว่ามื้อเช้านี่
ไปแล้วบ่มีอิหยัง
บ่ได้จักดอก มันหยุดออกล่ะ
มันเบิดแล้วเบิดสูตรแล้ว
มันเบิดละเฮ็ดก็ได้ ไปก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปก็บ่ได้บ่ไปก็ยามันเมื่อย
อืม ฮ้อนฮ้อนซื่อๆ
อืม ยุงพร้อม
อืมยุงก็หลาย ใส่โลดแหละ มันฮ้อนล่ะ ใส่ลงหั้นโลด ข้าวปุ้นซื้อตั้งแต่มื้อ มื้อกินหมูกระทะแม่นบ่ แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง ก็เลยเอามาลวกอุ่น ไว้จั่งซั้นแหล้วปล่อยมันละลายเอง แซ่บน้อย
จ้า
นี่มะนาว
วันนี้ พอดี
เป็นแจ่วซื่อๆ
จ้า ทำแค่นี้พอนะจ๊ะ
อืม ผักพี่น้องเอ้ย
ได้หมดแล้วจ้า
ผักก็บ่ได้ซื้อสะลงสลัด
คือข้าวหาไม่ได้ช่วย
อืม กินแต่ปลาเพียวๆพี่น้อง <laughs> อืม อืม ยวกยวก อืม ยวกยวก อืม ใส่เบิดหั้นแหล้ว
เบิดบ่อ่ะเออเบิดซะเอออืม
เทลงโลดเออ อืม
ตำกระทินได้นี่นะ
บ่แม่นหมากกะทิน สตอเล็ก
สุดเลย
เรากี่คนเนี่ยสอง
สตอเล็กจ้ะ
สี่ห้าคน
จ้ะ
อืม
อืมอืมอืม
อีทุนคือผมมาบ่
ซิม
กินอยู่หน้าบ้านพี่น้อง เราจะไปกินอยู่หน้าบ้าน
มาเพลงจ้า อย่าพอ อย่าพอ บ่ซันเพลงบ่
เออ คนขับรถคนรับได้บัดนี้
<laughs>
ลุกได้อย่าพอโอ๊ยบ่วงเอาเอามา
อืม นะพี่น้องกินปลาเผานำ
จ้า
ตาม
กันพี่น้อง
สวัสดีจ้า
คลิปตามคลิปอาร์ตี้ละกันจ้า
จ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสวัสดี
สวัสดี
จ้า
ครับผม
ยิ้มไม่ออกเลย อืมมันสินอกมา
หนูแต่ว่าบี
อืม